อนนั้นน่ะที่แอดไปกับช่างใหญ่น่ะมันเป็นหน้าฝน แล้วมันลื่นไง เอฟ ซี ลื่นเอออันเนี้ยไม่ลื่นหรอกแอดพูดได้เลยคือเดินไปเดินได้ไม่ไม่ลื่นแต่ที่แอดไปครั้งนั้นน่ะมันลื่น อันตรายมากลื่นอ่ะ พูดง่ายๆว่า มันมีโอกาสล้มได้นะครับมีโอกาสลื่นไถลแล้วก็ล้มได้หลายครั้งนะครับไม่ใช่ว่าครั้งเดียวหลายๆครั้งเลยล้มกันอ่ะ เออเพราะอะไรอ่ะเพราะว่ามันเปียกชื้นไง แต่มาหน้านี้เนี่ยมันมันไม่มี มันไม่มีฝนใช่ไหม มันก็จะทำให้พื้นอ่ะไม่ลื่นไม่ลื่นก็ยังค่อยยังชั่วหน่อย ไม่มีใครก้นจ้ำเบ้าอ่ะแต่มันถามว่าเหนื่อยมันเหนื่อยอยู่แล้วเออมันขึ้นขึ้นไปข้างบนมันเหนื่อยแล้วเดินเป็นกิโลเนาะแล้วมันไม่ใช่เดินทางเรียบที่ไหน เดินขึ้นเขาอ่ะ แล้วทางไม่ใช่ทางเป็นบันไดนี่ครับทางนี้มันมันไม่ใช่บันไดอ่ะพูดง่ายๆเหมือนก็เดินในป่า เออ เดินลัดเลาะไปเรื่อยๆนะมันก็เลยทำให้ ทำให้การเดินมันยากเออถ้าคน มีอายุสักหน่อยเนี่ยก็จะออกออกอาการหอบ <laughs> หอบเหนื่อยนะครับเออก็ทำไปหยุดไปอะนะว่าอยากจะ อยากจะขึ้นไปก็หยุดเป็นพักๆนะครับเป็นช่วงๆไปเออก็ว่าไม่ว่ากัน แต่ว่า ทุกคนไปแล้วก็อยากจะขึ้นให้ถึงอะว่าง่ายๆนะครับ เอฟ ซี เอออยากจะขึ้นให้ถึง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับเข้ามาแล้วเนาะก็ทักทายกันนะครับ ช่วงนี้ก็ เราก็เห็นนะครับ อ่าก็ทำให้ ทำให้อ่า สี่กอก็คึกคักขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่คือคึกคักเป็นบางกลุ่มนะบางกลุ่มเออบางกลุ่มก็ไม่คึกคักนะครับ <laughs> บางกลุ่มก็คิ้วผูกโบเลยทีเดียวนะ เอฟ ซี เออทำให้คิ้วผูกโบเลยทีเดียว ก็ เห็น อ่าพฤติกรรมนะครับการกระทำนะครับ เอฟ ซี เนาะบางคนเขาก็มา ทักทายกันไปนะครับบางคนก็ ไม่ได้มาทักทายกันบ้างอะไรบ้างนะครับ เออก็ไม่ว่ากันนะ เอฟ ซี นะ อยู่ที่นี่มันก็ดีไปอย่างนะครับมันไม่มีใครมายุ่ง นะครับแล้วก็อยู่แบบสงบสงบเออ อยู่ในที่ส่วนตัวของตัวเองนะครับมันก็ไม่มีปัญหานะ การจนานะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม เออ ก็ทักทายกันไปนะครับ เอฟ ซี วันนี้ก็ไม่รู้ว่าอ่าที่สี่กอเขา เขามีอ่าคนอยู่บ้างหรือเปล่านะครับ คุณมาลีนะครับสวัสดีครับผมคุณสำเนานะครับสวัสดีครับผม สวัสดีแอดเพชรบูรณ์อากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวระวังว่าระวังไข้หน่อยนะนะคุณมนตรีนะครับระวังไข้เนี่ย อ่าติดด่านหน่อยค่ะนะครับขอบคุณมากครับผมแอดไม่ได้ไปหาลุงเหรอ อ่าเดี๋ยวไปนะครับ เดี๋ยวไป แต่ไม่ได้ไปตอนนี้ไง เออไม่ได้ไปตอนนี้นะครับเดี๋ยวไปไปไปแน่อยู่แล้วนะครับ คุณสวรัตน์นะครับสวัสดีครับผมนะครับ เดี๋ยวก็ รอให้มันใกล้วันก่อนนะครับวันนี้มันน่าจะเป็นวันพุธนะ นะครับถ้าเดาไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นวันพุธ เพราะฉะนั้นก็นู่นแหละนะครับสุดสัปดาห์นู่นแหละ ถึงจะได้ไปนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่เฝ้าโยงไปก่อนเพราะว่า ที่นี่ ที่นี่ไอ้นี่นะครับ เอฟ ซี เนาะที่นี่ก็ไม่มีใครอยู่ไง กลางวันนี่ไม่เห็นมีใครอยู่สักคนนะที่นี่นะครับ อืม เราไป ไปไหนนะครับ เอฟ ซี นะครับก็ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอไปนะครับ เอฟ ซี ไม่ยากหรอกนะครับ เอ่อถึงเวลานั้นต้องไปได้แน่ๆอยู่แล้วนะครับ อ๋อไปวันที่สิบใช่ไหม วันที่สิบก็วันเปิดงานไปเลยนะครับนะวันเปิดงานไปเลยวันที่สิบก็เป็นวันเดียวเองนะครับไปตอนเช้าใช่ไหม จริงๆจริงๆเขาน่าจะจัดวันวันที่เก้าใช่ไหมล่ะวันที่เก้า ตอนเย็นก็ น่าจะเย็นวันที่เก้าหรือเปล่านะครับ อืมแอดไม่แน่ใจนะ อ่าคุณเชนตะวันนะครับสวัสดีครับผม แอดไม่แน่ใจแล้วว่าอ่าเขาจัดงานอ่ะจัดวันที่เก้า ตอนเย็นวันที่เก้าหรือเปล่านะ อ่ะนี่นะครับ เอฟ ซี ก็ว่ากันไปนะ เดี๋ยวก็ แต่วันที่เก้านะเดินทางแน่นอนนะครับวันที่เก้าไปนะ เอฟ ซี เออ ก็อาศัยร่มไม้ในสวนนั่นแหละนะครับ บดบังแสงแดด เพราะ อ๋อใช่ไหม ก็ดีแล้วนะครับเอออาศัยอาศัยพวก อ่า ร่มไม้นี่แหละนะครับอยู่กันไปนะคุณนงเยานะครับสวัสดีครับผม ไม่รู้ว่าสี่กอเข้าไปกันวันไหนนะครับ เอฟ ซี เออแอดอันนี้แอดก็ไม่รู้นะหมายกำหนดการของเขานะครับ เออแต่แอดก็จะไปนู้นแหละวันนู้นแหละแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าสี่กอนี่เขาไปตอนไหนยังไงนะครับ แต่ก็ว่า ก็ว่ากันไปเนาะเรื่องตรงโน้น ก็มาให้กำลังใจกันที่นี่นะครับ ก็เห็น ทางนี้เขาก็ไปกินข้าวกันอยู่นะครับ เอฟ ซี เอ่อเห็นกินแบบบ้านๆ <laughs> เอ่อ มันถามว่าดีไหมมันดีอยู่แล้วนะครับ กินอาหารรวมกันเนี่ยนะครับ มันก็สนุกดีนะเออ เป็นไปตามอ่าบรรยากาศ ใครมาแล้วก็ติดใจนะครับ เออมาแล้วก็ถามว่าเป็นกันเองไหมก็เป็นกันเองอ่ะมันไม่มีอะไรนะครับอยู่ที่นี่ เออ ไม่มีอะไร ชาวบ้านเขาก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ที่มีปัญหาก็มีไม่ไม่กี่คนแค่นั้นเองปัญหามีอยู่แค่นั้น เออที่มีปัญหานะ ที่ที่ไม่มีปัญหาเนี่ยก็มีเยอะนะครับ มีเยอะ ส่วนมากก็จะไม่มีอะไรนะครับ เจอหน้าก็ทักทายกันไป เออ ไม่ว่ากันนะครับ <coughs> วันที่เก้าตอนเช้าละมั้งนะครับ เพราะ ตอนเย็นก็มี รำวงย้อนยุคใช่ไหมก็น่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเออ มีรำวงย้อนยุคใช่ไหม เออก็น่าจะมีช่วงเช้าแหละช่วงเช้าก็ไปแต่เช้านะครับไปแต่เช้าเลย ก็น่าจะ ได้อยู่นะครับ แล้วแล้วตอนที่เขารำ รำบวงสรวงเนี่ยนะครับรำตอนกลางคืนหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับ อืมเพราะว่าปีปีที่แล้วเขารำอ่าเขาจัดพิธีกลางคืนไง อ่ามีพวก รำถวายองค์ปู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเออมันปีนี้ก็ต้องมีเหมือนเดิมแหละ อ่ะคุณสุภาพรนะครับสวัสดีครับ ผู้นำมาช่วย ทุกหมู่บ้าน ก็เขาเข้ามาทุกปีอยู่แล้วนะครับถ้าผู้นำมาช่วยเนี่ยมาทุกปี เออ ชาวบ้าน สี่หมู่บ้านมาช่วยลุง ช่างข้าวสวนผักและ YouTube ที่นาคึกคักอ๋อนะครับผม ก็ มันเป็น คือ เหมือนกับมันเป็นประเพณีเป็นงานประเพณีไปแล้วนะ เอฟ ซี นะครับเออชาวหมู่บ้านก็ถือว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่นั่นเขา สมัครสมานสามัคคีกันดีจริงๆนะครับ เขาก็มาช่วยเหลือกันอ่า ปีปีนู้นไอ้ก็เห็นชาวบ้านเขาก็มาผูกผูกโบผูกมัดนู่นมัดนี่ช่วยอ่า เต็นท์เต็นท์มั่งอะไรเงี้ยชาวบ้านเขาโอเคอยู่นะครับหลายๆหมู่บ้านเนี่ย เอ่อพละกำลังคนเหลือล้นนะครับ บอกง่ายๆแล้วก็พวก อ่าใครที่มีเวลาว่างก็มาช่วยกันนะครับเพราะว่าหมู่บ้านหมู่บ้านไม่ใช่เล็กๆนะ เอฟ ซี นะหมู่บ้านใหญ่เลย เออ หมู่บ้านใหญ่ แล้วก็ อาหงอาหาร มีโรงทงโรงทานก็เหมือน เหมือนงานไอ้ทอดกฐินน่ะ กฐินใหญ่ๆ กอง กองใหญ่ๆเลยละ พูดง่ายๆนะ มีโรงทาน มีนู่นนี่นั่นนะครับ บาง บางวัดก็จะจัด โอ้โห โรงทานนี่นับ อ่า นับเป็นห้าสิบ หกสิบ อ่า ล้านเลยล่ะ เอาพูดง่ายๆนะครับ เออ มีทั้งของแจกของใช้ของกินนะครับ เยอะแยะมากมาย เข้ามาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากครับผมนะครับ อืม เราก็จะคอย อ่า ลุ้นกันต่อไปนะครับ ก็ปีนี้ก็น่าจะคึกคักอีกเช่นเคย คือคนละแวกใกล้ๆน่ะ จะมา มาเที่ยวกันนะครับ ละแวกใกล้ๆน่ะ เอฟ ซี เขาก็จะมาเที่ยวเที่ยวกัน เออ เราก็จะเห็นกันตรงนั้นนะครับ ก็เป็นอะไรที่คึกคักแล้วก็ บวงสรวงก็คงจะเริ่ม ใช่ไหม ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เออ แล้ว แล้วมันจะไปจัด มันจะไป มันจะไปพร้อม บวงสรวงนี่มันจะไปพร้อมกับรำวงย้อนยุคหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะ เออ อย่าง อย่างปี ปีที่แล้วเนี่ย นะ เอ่อ ก็คือ วันแรกก็รำวงย้อนยุคใช่ไหม วันสองก็จะเป็น อ่า เป็นอะไร วันสองก็จะเป็น เป็นหมอลำ วันสามก็ตอนเย็นก็จะเป็นไอ อ่า รำบวงสรวงตอนเย็นนะ ก็จะเป็นแบบนั้น เออ ใช่ มัน มันต้องเป็นอย่างนั้น ถ้ามัน ถ้ามันมาชนกันเนี่ย มันจะไม่ work เลยใช่ไหม บางคนก็อยากจะไปรำวง บางคนก็อยากจะมาดู อ่า รำบวงสรวงอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ก็คิดว่าน่าจะจัดเป็นคนละวันนะครับ อืม จะได้ไม่ ไม่คาบเกี่ยวกัน อ๋อ โต๊ะจีนและโต๊ะจีนด้วยใช่ไหม และรำวง น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เอฟ ซี ก็ว่ากันไปนะครับ อืม เอา มีโต๊ะจีนแล้วก็จะมี มีไอ้นี่ได้ยังไงนะครับ มีไอ้ อะไรนะ มีโต๊ะจีนแล้วก็จะมี โรงทานด้วยเหรอ อ่า หรือว่าโต๊ะจีน เป็นช่วงเย็นหรือเปล่านะครับ โรงทานนะเป็นช่วงกลางวันหรือเปล่า พอลงทานวันที่สิบใช่ไหม อืม วันที่สิบ อ่า เข้าใจนะครับผม รำวงก่อน วันที่เก้า รำวง รำบวงสรวงตอนเย็น โอ้ นะครับ รำวง รำวงย้อนยุคนี่ รำวงย้อนยุคนี่ตอนกลางคืนหรือกลางวันนะครับเนี่ย แอดก็ไม่ได้รู้หมายกำหนดการนะ เอ่อ ย้อนยุคเนี่ย วัน เอ่อ รำกลางคืนหรือกลางวัน โต๊ะจีนวันที่เก้าใช่ไหม อ๋อ นะครับ เข้าใจแล้ว กลางคืน ซีแอส ใช่ไหม โต๊ะจีนก็น่าจะเป็นช่วงเย็นเนาะ โต๊ะจีน น่าจะเป็นช่วงเย็นๆนะครับ อะไรมันคืออะไรเนี่ยนะครับ <laughs> โคตรงง เอ้ย นะ เอฟ ซี นะ เบื่อเหมือนกันนะครับ งงอะไรเนี่ยนะครับ ไม่ให้เข้าใจ เออ งงอะไรเนี่ย อย่า เอ่อ อย่าไปหาลูกพี่ เอ่อ ไปหาลูกพี่แล้วอย่าไปบอกว่างงนะ เออ เดี๋ยวลูกพี่โมโหนะ <laughs> ตาจำพู เออ เขามางงทุกวันใช่ไหม เออ บวงสรวงก็วันที่สิบนี่ใช่ไหม บวงสรวงก็จะเป็นวันที่สิบตอนเย็นนะครับ มันน่าจะเป็นอย่างนั้น อืม น่าจะเป็นแบบนั้นเนาะ ก็เข้าใจนะครับ เอฟ ซี ก็แจกแจง เอ่อ แจกแจงกันว่ากันไปไปละนะครับ กดให้แล้ว อ้าว โอเคนะครับ งงๆนะครับ งงไปแบบงงๆแล้วกัน เอ่อ เขาเริ่มหกโมงเย็นใช่ไหม ทานโต๊ะจีน ใครอยากรำก็ ร้องเพลงก็ร้องได้ใช่ไหม โอ้ ประมาณนั้นนะครับ เอฟ ซี ก็ว่ากันไปเนาะ เออ วันที่เก้า ตุ้มโฮม โต๊ะจีนใช่ไหม รำวงย้อนยุค วันที่สิบ พิธีบวงสรวง ลงทาน เอา เข้าใจแล้วครับ เอฟ ซี ก็จัดให้มันงวดเข้ามา ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละแอปนิวนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คิดว่าตอนเช้าก็ ก็ใส่บาตรนะทำบุญนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เอ่อ ตอน ตอนกลางวันนี่ก็น่าจะมีการละเล่นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ตอนเย็นก็จะเป็นการบวงสรวง นะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ใช่ครับผมนะครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เอฟ ซี อืม คุณมะลิ เข้าใจนะครับ เอฟ ซี นะ เข้าใจแล้ว ก็หมายกำหนดการเนาะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ วันที่สิบ มีโรงทานเยอะ ใช่ไหม วันที่สิบก็น่าจะมีการ อ่า นางรำก็น่าจะรำช่วงกลางวันนั่นแหละนะครับ เอฟ ซี คิดว่าอย่างนั้นเนาะ นางรำ อ่า รำตอน แบบปีกายเนี่ย รำแปดร้อย รำร้อยคน รำอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะน่าจะมีรำช่วงกลางวันนะครับ ตอนเย็นก็จะเป็นรำบวงสรวง ใช่ไหม กำหนดการใช่ไหม อืม คุณนพพรนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ หนังกลางแปลง มีสองคืนเหรอ เออ ก็วันนั้นเห็นไอ้ เดี่ยวนะครับ เดี่ยวดินแดงเขาบอกอยู่นะครับ เขาบอกเดี๋ยวเขาไป เขาว่าอย่างนั้น มีสองคืน ใครใครดูหนังกลางแปลงก็ดูกันไปนะ แดดเข้าใช่ไหม แดดมันจ้าไง แดดมันจ้า ไอ้มันส่องไอ้ตรงเนี้ยนะ เอฟ ซี นะครับ มันส่อง